สวัสดีครับ พนมมาศ เคเบิลเน็ตเวิร์กทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น จังหวัดอุตรดิตถ์ขอเชิญชมช็อป ชิม จับจ่ายตลาดประชารัฐร่วมใจ ที่บริเวณตลาดประชารัฐรวมใจ หน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีกลุ่มผู้ผลิตสินค้าโอท็อปอาหารแปรรูปทุเรียน พืชผักผลไม้ปลอดสารพิษนำสินค้าของตนเองมาจำหน่ายที่ตลาดประชารัฐรวมใจตลาดประชารัฐรวมใจที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดขึ้นทุกวันศุกร์แต่ละสัปดาห์เป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกสจังหวัดอุตรดิตถ์และในตลาดประชารัฐรวมใจนี้จะมีประชาชนพนักงานของรัฐข้าราชการเดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้าเพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารในมื้อต่อๆไปรวมทั้งตลาดที่นี่มีการจำหน่ายพืชผักปลอดสารพิษโดยการรับรองจากสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์นอกจากนั้นยังมีสินค้าแปรรูปเช่นปลาส้มทอดและอาหารประเภทอื่นๆรวมทั้งทุเรียนพันหมอนทองเข้ามาจำหน่ายโดยแม่ค้าจากอำเภอลับแลและกลุ่มสินค้าโอท็อปในด้านผ้าทอพื้นเมืองถุงย่ามซึ่งเป็นสินค้าทำด้วยมือนอกจากนั้นยังมีสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนำมาจำหน่ายในงานนี้ด้วยตลาดประชารัฐรวมใจขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเดินทางมาจับจ่ายสินค้าได้ทุกๆวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์ ด้านเครือข่ายสื่อมวลชนสุขภาพจิตจังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกให้กับเด็กและเยาวชนโรงเรียนอุตรดิตถ์คริสเตียน ที่ห้องประชุมโรงเรียนอุตรดิตถ์คริสเตียนตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นายณัฐวัฒน์ราชประสิทธิ์ผู้ประสานงานเครือข่ายสื่อมวลชนสุขภาพจิตจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกโดยมีคณะผู้บริหารครูและนักเรียนจากโรงเรียนอุตรดิตถ์คริสเตียนจำนวนกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งเครือข่ายสื่อมวลชนสุขภาพจิตจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เล็งเห็นพิษภัยของบุหรี่และทางกลุ่มบริษัทบุหรี่ข้ามชาติได้เบนเป้าหมายกลุ่มผู้สูบบุหรี่มาเป็นกลุ่มเยาวชนและเด็กซึ่งถ้าหากสามารถดึงกลุ่มเยาวชนและเด็กเข้ามาเป็นสมาชิกในเรื่องของการสูบบุหรี่ได้ก็จะทำให้เกิดการขยายตัวของตลาดบุหรี่ในปัจจุบันบุหรี่เป็นสินค้าถูกกฎหมายชนิดเดียวที่เสพติดและฆ่าผู้บริโภคทั้งนี้ในควันบุหรี่มีสารเคมีมากกว่า เจ็ดพัน ชนิดเป็นสารพิษ สองร้อยห้าสิบ ชนิดและ เจ็ดสิบ ชนิดเป็นสารก่อมะเร็งบุหรี่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งปอดถุงลมโป่งพองโรคหัวใจและเส้นเลือดสมองผู้สูบบุหรี่ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรโดยโรคเหล่านี้ดังนั้นหากเราสามารถช่วยกันป้องกันไม่ให้มีการสูบบุหรี่เริ่มตั้งแต่เด็กอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีได้จะเป็นการช่วยชีวิตเด็กและเยาวชนจากพิษภัยของบุหรี่และหยุดการเพิ่มของนักสูบบุหรี่หน้าใหม่เข้าสู่วงการการสูบการป่วยและการตายจากบุหรี่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ที่ห้องสำนักงานกอรมนจังหวัดอุตรดิตถ์พันเอกบุญประสิทธิ์มีสะอาดรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ให้สัมภาษณ์ประเด็นการประสานงานควบคุมลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บทการแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้แห่งชาติตามนโยบายคสช.ซึ่งได้จัดทำแผนแม่บทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้มีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการสภาพป่าให้สมบูรณ์ทั่วประเทศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั่วประเทศไทยกำหนด สี่ ยุทธศาสตร์ สิบเจ็ด กลยุทธ์ตั้งแต่การป้องกันปราบปรามจนถึงการฟื้นฟูมีหน่วยงานหลักและหน่วยงานรับผิดชอบ ยี่สิบห้า หน่วยงานทั่วประเทศโดยกอรมน รับผิดชอบติดตามประเมินผลจัดทำระบบฐานข้อมูลพร้อมรายงานผลไปยังส่วนกลางซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามประเมินผลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์หน่วยป้องกันรักษาป่าที่อุตรดิตถ์และหน่วยป้องกันรักษาป่าที่อุตรดิตถ์ สิบเอ็ด ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ความสำคัญประเด็นการบุกรุกทำลายป่าเป็นวาระของจังหวัด นอกจากนี้ยังจะมีการประเมินจากทีมคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จะส่งแบบประเมินมายังหน่วยงานหลักที่กอรมนแจ้งชื่อผู้ประสานงานของหน่วยงานที่จะต้องได้รับการประเมินด้วยต่อไปจังหวัดอุตรดิตถ์จะมีแปดหน่วยงานหลักซึ่งผู้ประเมินจะติดต่อมายังท่านทั้งนี้สามารถติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับงานด้านความมั่นคงของกอรมนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ที่สายด่วน หนึ่ งสามเจ็ดสี่ และรับฟังรายการกอรมนจังหวัดอุตรดิตถ์พบประชาชนทุกวันพุธทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือสวทอุตรดิตถ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกาดำเนินรายการโดยคุณสุรีแสงทองผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ ชัชวาลนวลแบนและณัฐวัฒน์ราชประสิทธิ์ภาพข่าวโกเมศช่วยบุญรายงานสวัสดีครับ